โอ้โหเรียบร้อย นี่ไงเต็ม นี่ไง มาแล้วแต้มที่สอง ก็กราบสวัสดีนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับช่องน้าต้อมหมานน้อยเปลี่ยนที่ช่องแล้ว <laughs> ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป อำลานาน้ำท่วมนะครับเพราะน้ำ ดูส่งแล้วผมจะหาตัวได้ก็ยังไม่รู้น้ำมันลงจะหมดแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็มากับอาจารย์หน่อยอีกแล้วอาจารย์หน่อยจะพามาเชือด หรือเปล่ายังไม่รู้ ก็เดี๋ยว ต้องไปลองหาผลงานก่อนว่าจะมีตัวหรือเปล่าผมคาดว่าน่าจะหาตัวยากอะ ขนาดมีเยอะๆผมยังไม่ค่อยได้แล้ว เนี่ยพื้นที่นาเหลือน้อยแล้วอะผมจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์วันนี้ก็เป็นนี่เลยคันแอร์เกียร์มาทาดอร์เวทสิบยี่สิบนะครับรอกเป็น Alpha เอส วี ตัว สองพันสิบหก สายเป็น พี อี สาม ช็อคหน้าเป็นฟูโรคาร์บอนห้าสิบปอนด์ฟูโรคาร์บอนแท้ครับ grip เป็นล็อกสแนปเบอร์หนึ่งเหยื่อเป็นค่ายบอลลัวนะครับก็ฝากเหยื่อค่ายบอลลัวด้วยนะครับ ใช้ดีใช้ทนลองซื้อติดกล่องไว้ครับ ไม่ผิดหวัง ก็ วันนี้ก็มานี่เลยหมายหน้าน้ำท่วมที่มัน น่าจะหมดแล้วหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปหาผลงานกันดีกว่า ว่าจะมีสักกี่แต้มตอนนี้ก็ออกมาประมาณ เก้าโมง ก็กะจัดเต็มเลยอะไม่รู้จะได้สักกี่แต้มจะมีผลงานให้นานารับชมหรือเปล่าก็ฝากนานากดไลค์กดติดตามช่องตกปลามือใหม่ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับ ไปไปลุยกันดีกว่า แต่ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีตัวอยู่แล้วนะ ก็ไม่เคยได้ปลาจากตรงนี้นะ อือหือมาสักที มาสักทีส่ง โอ้โห โอ้หลุดไหมน่ะ ขยับนึกว่าตัวใหญ่โอ้โห มาแล้วแต้มแรก กับหมายนาน้ำท่วม น้ำกำลังจะแห้งครับมาแล้วครับนี่ไซส์ขีดไม่ถึงด้วยครึ่งขีดได้อยู่ กัดเป็น หนูยางแคะสีม่วงจะไปง่วงได้ไงเกือบง่วงอีกแล้ว เอาละครับนี่แต้มแรกกัดเป็นหนูยางแคะสีม่วงจะไปง่วงได้ไงกับปลาไซส์ครึ่งขีด ก็ฝากเหยื่อน้ำบอลนะครับ หนูยางแคะ ใช้ดีใช้ทนครับ โหวันนี้ปลากัดยากมากเลยเพิ่งจะมาแต้มแรกเนี่ยเดี๋ยวไปหากันต่อเผื่อมีอีก มานะเผื่อมีนะตรงนี้ น่ามีตัวมากเลย อุ้ยตกใจนก น้ำก็สวยนะ นี่ไง มาแล้ว นี่ไง มาแล้วแต้มที่สองโอ้โหกัดใกล้ๆเลยครับผมส่ง นี่ครับ กัดเป็นหนูยางแคะ สีชมพูหวานเจี๊ยบ มาแล้วครับนี่แต้มที่สองกัดเป็น หนูยางแคะสีชมพูหวานเจี๊ยบนะตัวมันเล็กนะตอนแรกก็ว่าจะปล่อยแต่ตาวัดโดนตาครับ ก็เลยปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวเก็บไปแล้วกัน ตัวเล็กหน่อย นี่ก็น่าจะเป็น ช็อตอำลานาน้ำท่วมแล้ว ก็น้ำลงหมดแล้วลงไม่มีแทบจะไม่มีนาตีแล้วแต่ก็ยัง พอมีตัวให้เล่นอยู่ครับ ไปลุยกันต่อครับฝากเหยื่อและบอลด้วยนะครับหนูยางแคะ สีม่วงเอยสีชมพูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมไปลุย ตรงข้างหน้าผมเป็นทางแบบเขาปล่อยน้ำเข้าจาก เหมืองนะ เรียกเหมืองวะ ขยับนะแต่ไม่กัด ขยับอยู่แต่ไม่ยอมกัดเอา มันเพราะอะไรอ่ะ อือหือเรียบร้อย ติด อยู่อยู่เดี๋ยว หลุดจะหลุด โอ้จะหลุด อือหือจะหลุด โอ้โหย โอ้ยแค่สะกิด <laughs> นี่ครับแค่สะกิดของจริงใต้คางเลยเนี่ยอยู่เฉยไซส์สวยด้วย กัดเป็น หนูยางแคะสีชมพูครับดูดิไซส์สวยด้วยแค่สะกิดอ้วนๆเลยโอเคครับแต้มที่สามมาแล้ว นี่ครับแต้มที่สามกัดเป็น หนูยางแคะไม่ได้กัดนะแค่สะกิดนะนี่เข้าใต้ ข้างล่างคางอะฮะ เนี่ยดูดิไม่ได้เข้าปากนะ แค่สะกิดก็ติดแล้วอ่ะ หนูยางแคะครับสีชมพูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมแต้มที่สามครับตัวนี้อ้วนๆเลยสองสามขีดได้อยู่อะ โอเคครับไปเดี๋ยวไปหากันต่อฝากเหยื่อนะบอลด้วย หนูยางแคะ สีชมพูหวานเจี๊ยบสุดยอด ก็ เอาตั้งเป้าไว้สักสี่ห้าแต้มพอนะเพราะน้ำมันน้ำมันแห้งจะหมดแล้วครับ นี่ก็ต้องไล่หาจุดที่เจอตัวเอามันที่ตกที่คิดว่ามันน่าจะมีอ่ะ แต่ก็หายากอยู่โอเคครับไปลุยกันต่อสามแต้มเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเม่นบ้างนะ เปลี่ยนเป็นเม่นมาเม่นจะลุย พวกรกๆอย่างนี้ดีหน่อยมันจะไม่ค่อยติด มันมีอะไรขยังขยับอยู่นะ แต่ไม่ยอมกัด อื้อหือ อืมเรียบร้อย เต็มข้อเลย ส่งไว้นิดเดียวครับกัดใช้เป็นเม่นกัดเลยเดี๋ยวหลุดหลุด กี นี่ครับ มาแล้ว แต้มที่สี่นี่กัดเป็นเม่นยางแคะครับวัดทะลุเลยเนี่ย โอ้โหไซส์ก็ประมาณนี้แล้วนะเหลือประมาณนี้แล้วครับ กัดเป็นเม่นยางแคะสีดำแต้มที่สี่แล้วปะ เอาละครับนี่แต้มที่สี่กัดเป็นเม่นยางแคะสีดำนะครับจัดว่าเด็ดดูดิวัดทะลุ ทะลุสองเงี้ยงเลยไม่รอดครับอย่างนี้ ปลาก็เหลือไซส์นี้นะไซส์ขีดกว่า ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปหากันต่อครับฝากเหยื่อน้าบอลด้วยครับ เม่นเอ้ยเม่นยางแคะ สีดำ เด็ดจริงๆสุดยอด ไปลุยกันต่อ ลมพัดตา สายโค้งเลย ปลาก็อยู่ในร่องหมดแล้ว หมดตัวแล้วจ้า น่าจะไม่ใช่ปลาช่อนกัดน่าจะเป็นปลาหมอหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหตีแบบไม่ได้หวังอะไรเลยนะโดนเฉยเลยโอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อือหือ โดนเฉยเลยแต้มที่ห้าโอ้โหหลุดแล้ว หลุดพอดีแล้วครับนี่ กัดเป็น หนูยางแคะสีชมพูหวานเจี๊ยบไม่ได้หวังอะไรแล้วอ่ะมันไม่น่ากัดแล้วมันกัดยากอ่ะ โอเคครับ มาแล้วครับแต้มที่ห้าโอ้โหตีไปแบบไม่หวังอะไรแล้วมันมันกัดแล้วคายกัดแล้วคายเลยอ่ะ แล้วพักหลังมันก็เงียบ ก็ลองตีไปตีมามั่วๆขึ้นมากัดเฉยนี่แต้มที่ห้าแล้วขีดกว่านะปลามันอ้วน ก็เหลือประมาณไซส์นี้นะครับนาน้ำแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับกัดเป็น หนูยางแคะสีชมพูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมฝากเหยื่อนะบอลด้วยนะครับ หนูยางแคะสีชมพูไปลุยกันต่อ นี่ไงเต็มคอโอ้โหโดดขึ้นมาเลยนี่มาแล้ว นี่ไงเต็มคอโอ้โหโดดขึ้นมาเลยนี่มาแล้ว แต้มที่หกโอ้โหตีล้อเห็นคลื่นน้ำนะ ได้ตัวเลยไซส์สวยด้วยกัดเป็นเม่นยางแคะสีเหลืองนะครับ สุดยอด มาแล้วครับนี่แต้มที่หกไซส์สวยเลยนะสักสองขีด สองขีดได้อยู่ครับ ก็ผมตีไปมันเหมือนจะไม่กัดแล้วอ่ะ ผมก็เลยลองพันช้าๆดู กัดเฉยเป็นเรื่องเลย ฝากเหยื่อได้บอลแล้วนะครับ เม่นยางแคะสีเหลืองยังเอาเรื่องเหมือนเดิมไปลุยกันต่อหกแต้ม ลูก ไปไหนกันหมดแล้วจ๊ะ เอ้ยไปไหนหมดไม่รู้ กัดไม่โดน ตัวเล็กก็เสียงเนี่ย กัดยังไง นานกัดและกัดไม่โดนซะด้วย เชื่อเลย ไอ้นานๆกัดไม่เท่าไหร่กัดไม่โดนเนี่ยปัญหาใหญ่ ดันกัดไม่โดน กัดยังไง จะเหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วเหรอ มันกัดไม่โดนอ่ะ กัดนะเมื่อกี้น่ะ นี่ไง กัดจริงๆด้วยมันกัดไม่โดนสองสามรอบแล้วครับ โอ้โห นี่ไง กัดจริงๆด้วยมันกัดไม่โดนสองสามรอบแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเต็มคอเลยมาแล้ว ตามที่เจ็ดโอ้โหกัด ว้าเฮ้ย ดูดิกัดไม่โดนสองสามรอบเลยไซส์เล็กนะ กัดเป็นหนูยางแคระสีชมพูแต่อ้วนนะ โอเคครับ นะครับ นี่ตามที่เจ็ด กัดเป็นหนูยางแคระสีชมพูนี่ เต็มเต็มเลย กัดไม่โดนสองสามรอบแล้วผมก็ตีย้ำไปแล้วก็เลยลองให้มันดำน้ำหน่อยๆ กัด เป็นเรื่องเลยกัดแล้ววัดเลยครับกลัวมันคาย ปลามันน่าจะเคี่ยวอยู่ไม่รู้โดนอะไร โอเคครับไปเดี๋ยวไปหากันต่อเผื่อมีอีก ดูต่อ เดี๋ยวตีไปที่เดิมครับ มันเหมือนมีตัวนะแต่มันอยู่ไกลครับ ต้องเหมือนเคาะๆน่ะ นั่นนะ เมื่อกี้ชนอะไรไม่รู้ตุกเลย ไกลเลยป่า นี่ไงเต็ม นี่ไง เต็ม อันที่แปดมาแล้วโอ้โหไซส์สวยด้วย เต็มคอเลยอันนี้ โอ้ เอ้ยชึบมาเลยโอ้โห ก็ตีไป สองไม้รู้เรื่องเลยเคาะเคาะหน่อยสองไม้สามไม้อะครับผมจำไม่ได้ โอ้โหมาแล้วแต้มที่แปดถือไซส์สวยนะมันอยู่ที่เดียวกันเลย โอ้โห นี่ กัดเป็นเจ้านี่เลย โอ้โห นี่หนูยางแคะ สีชมพูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิม ดูดิเต็มคอเลยครับ โอ้ไซส์ดีนะสักสามขีดได้อยู่ผมเดินออกไปตีนู้นเนาะแถวนู้นปลามากัดอยู่เนี่ยใกล้ๆรถโอ้โหโอเคครับ มาแล้วครับนี่แต้มที่แปด โอ้ย ยังมีแรงอยู่นี่กัดเป็นหนูยางแคะสีชมพูหวานเจี๊ยบเหมือนเดิม ตียังไม่ถึง ยังไม่ถึงสามนาทีเนี่ยเอาจริงๆนะผมตีไป สองหรือสามไม้น่ะจำไม่ได้ โดนเลย โอ้โหผมเดินไปตีนู้นนะเห็นไหมข้างในนู้นอ่ะ ไม่มีปลากัดนะปลากัดอยู่หน้าทาง เดี๋ยวลองตีต่อโอเคครับ ไปลุยกันต่อฝากเหยื่อนะบอลนะครับ หนูยางแคะใช้ทนครับ ไปลุยกันต่อเลย โอเคครับ นี้ก็ได้เวลาแล้วต้องกลับแล้ว ก็สรุปผลวันนี้ก็ได้มาแปดแต้มนะครับ เป็นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอำลานาน้ำท่วมละ ไม่ หานาตีไม่ได้นะครับเขาเริ่มทำนาหมดแล้ว ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น เม่นยางแคะหนูยางแคะกบยางแรปเตอร์ผมก็ใช้สลับสับเปลี่ยนกันไป ฝากเหยื่อนะบอลด้วยนะครับใช้ดีใช้ทนครับลองซื้อติดกล่องไว้ รับประกันเรื่องคุณภาพครับใช้งานทนจริงๆ ก็ ฝากนะนะ กดไลค์ กดติดตาม ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับช่องน้าต้อมหมาน้อยครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ เพราะว่าก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด แต้มตลอดก็ได้น้อยครับได้ประมาณเนี้ย ก็โอเคครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับเดี๋ยวจะไปลุยหมายข้างทางกันละ ไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่า ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ